เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานทศชาติชาดก ชาติที่ 4 พระเนมิราช พระเนมิราชทรงเป็นพระราชโอรสของพระราชาแห่งเมืองมิถิลา พระองค์ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการบำเพ็ญทานมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัด เมื่อพระบิดาทอดพระเนตรเห็นเส้นพระเกศางอก ก็ทรงรำพึงว่าถึงเวลาที่จะมอบราชสมบัติให้แก่โอรสแล้ว พระองค์เองก็จะได้เสด็จออกบำเพ็ญเพียรในทางธรรมต่อไป จึงทรงมอบราชสมบัติเมืองมิถิลาให้แก่พระเนมิราชกุมาร ขึ้นครองเป็นพระเจ้าเนมิราช ส่วนพระองค์เองก็เสด็จออกบวชรักษาศีลตราบจนสวรรคต เมื่อพระเจ้าเนมิราชครองราชสมบัติ โปรดให้สร้างโรงทานริมประตูเมือง4แห่ง โรงทานกลางพระนคร1แห่ง ทรงบริจาคทานแก่ประชาชนอยู่เป็นนิจ ทรงรักษาศีลและสั่งสอนประชาชนของพระองค์ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ครั้งนั้นปรากฏว่าประชาชนทั้งหลายล้วนแต่เป็นผู้มีศีลสัตย์ ไม่มีการเบียดเบียนทำบาปหยาบช้า บ้านเมืองก็ร่มเย็นเป็นสุข ผู้คนพากันสรรเสริญพระคุณของพระเจ้าเนมิราชอยู่ทั่วไป พระเจ้าเนมิราชเมื่อทรงปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ทรงสงสัยว่าการให้ทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ คือการรักษาความบริสุทธิ์ไม่ข้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวโลกนั้น อย่างใดจะประเสริฐกว่ากัน พระอินทร์ได้ทรงทราบถึงความกังขาในพระทัยของพระเจ้าเนมิราช จึงเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระราชา และตรัสกับพระราชาว่า หม่อมฉันมาเพื่อแก้ข้อสงสัยที่ทรงมีพระประสงค์จะทราบว่า ระหว่างทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ สิ่งใดจะเป็นกุศลยิ่งกว่ากัน หม่อมฉันขอทูลให้ทราบว่า บุคคลใดเกิดในตระกูลกษัตริย์นั้น ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นต่ำ บุคคลใดเกิดในเทวโลก เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ขั้นกลาง บุคคลจะถึงความบริสุทธิ์ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ขั้นสูงสุด การเป็นพรหมนั้นเป็นได้ยากลำบากยิ่ง ผู้จะประพฤติพรหมจรรย์จะต้องเว้นจากวิถีชีวิตอย่างมนุษย์ปุถุชน ต้องไม่มีเหย้าเรือน ต้องบำเพ็ญธรรมะสม่ำเสมอ ดังนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงทำได้ยากยิ่งกว่าการบริจาคทาน และได้กุศลมากยิ่งกว่าหลายเท่านัก บรรดากษัตริย์ทั้งหลายมักบริจาคทานกันเป็นการใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถจะล่วงพ้นจากกิเลสไปได้ แม้จะได้ไปเกิดในที่อันมีแต่ความสนุก ความบันเทิงรื่นรม แต่ก็เปรียบไม่ได้กับความสุขอันเกิดจากความสงบอันวิเวก อันจะได้มาด้วยการประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้น พระอินทร์ได้ทรงเล่าเรื่องราวของพระองค์เองที่ได้ประกอบทานอันยิ่งใหญ่ เมื่อชาติที่เกิดเป็นพระราชาแห่งพาราณสี ได้ทรงถวายอาหารแก่นักพรตที่อยู่บริเวณแม่น้ำสีทาเป็นจำนวนหมื่นรูป ได้รับกุศลยิ่งใหญ่ แต่ก็เพียงแต่ได้เกิดในเทวโลกเท่านั้น ส่วนบรรดานักพรตที่ประพฤติพรหมจรรย์เหล่านั้นล้วนได้ไปเกิดในพรหมโลก อันเป็นแดนที่สูงกว่า และมีความสงบสุขบริบูรณ์กว่า แต่แม้ว่าพรหมจรรย์จะประเสริฐกว่าทาน พระอินทร์ก็ได้ทรงเตือนให้พระเจ้าเนมิราชทรงรักษาธรรมทั้งสองคู่กันคือ บริจาคทานและรักษาศีล เมื่อพระอินทร์เสด็จกลับไปเทวโลกแล้ว เหล่าเทวดาซึ่งครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น ได้เคยรับทานและฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช จนได้มาบังเกิดในเทวโลก ต่างพากันไปเฝ้าพระอินทร์และทูลว่า พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นอาจารย์ของเหล่าข้าพระบาทมาแต่ก่อน ข้าพระบาททั้งหลายรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าเนมิราช ใครจะได้พบพระองค์ ขอได้โปรดเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชมายังเทวโลกด้วยเถิด พระอินทร์จึงมีเทวบัญชาให้มาตุลี เทพสารถีนำราชรถไปเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชจากกรุงมิถิลาขึ้นมาอย่างเทวโลก มาตุลีเทวบุตรรับโองการแล้วก็นำราชรถไปยังโลกมนุษย์ในคืนวันเพ็ญ ขณะที่พระเจ้าเนมิราชกำลังประทับอยู่กับเหล่าเสนาอำมาตย์ มาตุลีได้เชิญทูลพระราชาว่า เทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ปรารถนาจะได้พบพระองค์ จึงนำราชรถมาเชิญเสด็จไปยังเทวโลก พระเจ้าเนมิราชทรงรำพึงว่า พระองค์ยังไม่เคยเห็นเทวโลก จึงปรารถนาจะเสด็จไปตามคำเชิญของเหล่าเทพ จึงเสด็จประทับบนราชรถ มาตุลีจึงทูลว่าสถานที่ที่จะเชิญเสด็จไปนั้นมีสองทางคือ ไปทางที่อยู่ของเหล่าผู้ทำบาป และไปทางที่อยู่ของผู้ทำบุญ พระราชาประสงค์จะเสด็จไปที่ใดก่อนก็ได้ พระเนมิราชตรัสว่าพระองค์ประสงค์จะไปยังสถานที่ของเหล่าผู้ทำบาปก่อน แล้วจึงไปยังสถานที่แห่งผู้ทำบุญ มาตุลีก็นำเสด็จไปยังเมืองนรก ผ่านแม่น้ำอันเป็นที่ทรมานสัตว์นรก แม่น้ำนั้นเต็มไปด้วยเถาวัลย์ หนามโตเท่าหอก มีเพลิงลุกโชติช่วง มีหลาวเหล็กเสียบสัตว์นรกไว้เหมือนอย่างปลา เมื่อสัตว์นรกตกลงไปในแม่น้ำก็ถูกของแหลมคมใต้น้ำสับขาดเป็นท่อนๆ บางทียมบาลก็เอาเหล็กเกี่ยวสัตว์นรกขึ้นมาจากน้ำ เอามานอนหงายบนเปลวไฟบ้าง เอาก้อนเหล็กมีไฟลุกแดงอุดเข้าไปในปากบ้าง สัตว์นรกล้วนต้องทนทุกเวทนาด้วยอาการต่างๆ จากนั้นมาตุลีก็พาพระเนมิราชไปทอดพระเนตรขุมนรกต่างๆ ที่มีบรรดาสัตว์นรกถูกจองจำและลงโทษอยู่ด้วยความทรมานแสนสาหัส น่าทุเรศเวทนาต่างๆ เป็นที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง พระเนมิราชตรัสถามถึงโทษของสัตว์นรกแต่ละประเภท มาตุลีก็ตอบโดยละเอียดเช่น ผู้ที่เคยทรมานไล่จับไล่ยิงนกขว้างนก จะถูกยมบาลเอาเหล็กพืดรัดคอกดหัว แล้วดึงเหล็กนั้นขึ้นมาจนคอขาด ผู้ที่เคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วไม่ซื่อต่อคนซื้อ เอาของเลวมาหลอกว่าเป็นของดี หรือเอาของเลวมาปนของดี ก็จะถูกลงโทษให้เกิดความกระหายน้ำ ครั้นเมื่อไปถึงน้ำ น้ำนั้นก็กลายเป็นแกลบเพลิง ลุกเป็นไฟ ก็จำต้องกินแกลบนั้นต่างน้ำ เมื่อกินเข้าไป แกลบน้ำก็แผดเผาร่างกายได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ผู้ที่เคยทำความเดือดร้อนให้มิตรสหายอยู่เป็นนิจ รบกวนเบียดเบียนมิตรสหายด้วยประการต่างๆ เมื่อตายไปเกิดในขุมนรก ก็จะรู้สึกหิวกระหาย ปรารถนาจะกินอาหาร แต่อาหารที่ได้พบก็คืออุจจาระปัสสาวะ สัตว์นรกเหล่านั้นจำต้องดื่มกินต่างอาหาร ความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสในขุมนรกต่างๆ มีอยู่มากมาย เป็นที่น่าทุเรศเวทนา ทำให้พระเนมิราชรู้สึกสยดสยอง ต่อผลแห่งกรรมชั่วร้ายของมนุษย์ใจบาปหยาบช้าทั้งหลายยิ่งนัก เมื่อพระเนมิราชเสด็จไปยังสถานที่แห่งผู้ที่ทำบุญเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นวิมานแก้วของนางเทพธิดาวารุณี ประดับด้วยแก้วแพรวพรายมีสระน้ำ มีสวนอันงดงามด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ จึงตรัสถามมาตุลีว่า นางเทพธิดาวารุณีประกอบกรรมดีอย่างใดไว้ จึงได้มีวิมานที่งดงามวิจิตรเช่นนี้ มาตุลีตอบว่า นางเทพธิดาองค์นี้เมื่อเป็นมนุษย์ เป็นสาวใช้ของพราหมณ์ มีหน้าที่จัดอาสนะสำหรับภิกษุ และจัดสลากภัตถวายภิกษุอยู่เนืองๆ นางบริจาคทานและรักษาศีลตลอดเวลา ผลแห่งกรรมดีของนางจึงได้บังเกิดวิมานแก้วงามเรืองรอง พระเนมิราชเสด็จผ่านวิมานต่างๆ อันงดงามโอฬาร และได้ตรัสถามมาตุลีถึงผลบุญที่เหล่าเทพบุตรเทพธิดาเจ้าของวิมานเหล่านั้นได้เคยประกอบไว้เมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ มาตุลีก็ทูลให้ทราบโดยละเอียด ความงามและความรื่นรมในเทวโลกเป็นที่จับตาจับใจของพระราชาเนมิราชยิ่งนัก ในที่สุดมาตุลีก็นำเสด็จพระเนมิราชไปถึงวิมานที่ประทับของพระอินทร์ เหล่าเทวดาทั้งหลายมีความโสมนัสยินดีที่ได้พบพระราชาผู้ที่เคยทรงมีพระคุณต่อเทวดาเหล่านั้น ตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ในโลกมนุษย์ เหล่าเทพได้ทูลเชิญให้พระเนมิราชประทับอยู่ในวิมานของตน เพื่อเสวยทิพยสมบัติอันรื่นรมในดาวดึงส์ พระเนมิราชตรัสตอบว่า สิ่งที่ได้รับมาเพราะผู้อื่นไม่เป็นสิทธิ์ขาดแก่ตน หม่อมฉันปรารถนาจะประกอบกรรมดี เพื่อได้รับผลบุญตามสิทธิอันควรแก่ตนเอง หม่อมฉันจะตั้งหน้าบริจาคทาน รักษาศีลสำรวมกายวาจาใจ เพื่อได้รับผลแห่งกรรมดี อันเป็นสิทธิของหม่อมฉันโดยแท้จริง พระเนมิราชประทับอยู่ในดาวดึงส์ชั่วเวลาหนึ่ง แล้วจึงเสด็จกลับเมืองมิถิลา ได้ตรัสเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นมาแก่ปวงราษฎร ทั้งสิ่งที่ได้เห็นในนรกและสวรรค์ แล้วตรัสชักชวนให้ประชาชนทั้งหลาย ตั้งใจมั่นประกอบกรรมดี บริจาคทาน รักษาศีล เพื่อได้ไปเกิดในเทวโลกได้รับความสุขสบายรื่นรมในทิพยวิมาน พระราชาเนมิราชทรงครองแผ่นดินสืบต่อมาด้วยความเป็นธรรม ทรงตั้งพระทัยรักษาศีลและบริจาคทานโดยสม่ำเสมอมิได้ขาด วันหนึ่งเมื่อทอดพระเนตรเห็นเส้นพระเกศาหงอกขาว ก็สลดพระทัยในสังขาร ทรงดำริที่จะออกบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ จึงตรัสเรียกพระโอรสมาเฝ้า และทรงมอบราชสมบัติให้แก่พระโอรส หลังจากนั้นพระราชาเนมิราชก็ออกผนวช เจริญพรหมวิหารได้สำเร็จบรรลุธรรม ครั้นเมื่อสวรรคตก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันรื่นรม กุศลกรรมที่พระราชาทรงประกอบ อันส่งผลให้พระองค์ได้ไปสู่เทวโลกนั้นคือ การพิจารณาเห็นโทษของความชั่ว และความสยดสยองต่อผลแห่งกรรมชั่วนั้น และอานิสงส์ของกรรมดีที่ส่งผลให้บุคคลได้เสวยสุขในทิพยสมบัติ อานิสงส์อันประเสริฐสุดคือ อานิสงส์แห่งการประพฤติพรหมจรรย์ คือการบวชเมื่อถึงกาลอันสมควร